สำนักงานเกษตรอำเภอขามทะเลสอ นำเสนอ รู้ทันศัตรูพืชกับเกษตรขามสอ เตือนการระบาดสำนักงานเกษตรอำเภอขามทะเลสอ ไรแดงตัวการร้ายในมันสำปะหลัง ลักษณะการทำลาย ดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณใบส่วนยอด และขยายปริมาณลงสู่ส่วนล่าง ทำให้ตาลีบ ใบเหลืองซีด เหลืองม้วน และหลุดร่วง มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของมันสำปะหลัง ถ้าการระบาดเกิดขึ้นในมันสำปะหลังที่ยังเล็ก อาจทำให้ต้นมันสำปะหลังตาย หรือทำให้การสร้างหัวของมันสำปะหลังลดลง การป้องกันกำจัด สำรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอ หากพบ เก็บหรือเด็ดไปทำลายนอกแปลง หลีกเลี่ยงการปลูกมันสำปะหลังในช่วงฤดูแล้งหรือฝนทิ้งช่วง และอนุรักษ์ศัตรูธรรมชาติ เช่นด้วงเต่าสตีทอรัส จะพบในแปลงมันสำปะหลังที่มีการระบาดของไรแดง
บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าด้วงเต่าสตีทอรัสคืออะไรด้วงเต่าสตีทอรัสจะเป็นด้วงเต่าตัวห้ำที่มีขนาดเล็กนะคะ พวกนี้ค่ะเขาจะอยู่กับไรแดงเพราะว่าเขาจะกินไรแดงเป็นอาหารนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นด้วงเต่าที่ใช้ควบคุมไรศัตรูพืชนะคะ อุปกรณ์การเก็บอะค่ะเราก็จะใช้เป็นหลอดสำหรับดูดเก็บตัวเต็มวัยของด้วงเต่าสตีทอรัสนะคะสำหรับดักแด้แล้วก็ตัวอ่อนนะคะ เราก็จะปล่อยเขาอยู่ในพื้นที่เนาะเพื่อให้เขารอกินไรแดงในธรรมชาติต่อไปนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะมันเป็นงานวิจัยที่ ในอนาคตอะค่ะถ้าทางทางกรมส่งเสริมแล้วก็ทางศูนย์อารักขาพืชนะคะ สามารถผลิตขยายตัวด้วงเต่าสตีทอรัสสำเร็จอะค่ะเราก็จะมีด้วงเต่าสตีทอรัสอีกชนิดหนึ่งที่เป็นศัตรูธรรมชาติเพื่อที่จะมาปล่อยในแปลงมันสำปะหลังให้เกษตรกรนะคะ เพื่อควบคุมไรแดงมันสำปะหลังต่อไปค่ะตอนนี้ไรแดงมันสำปะหลังก็จะเป็นศัตรูพืชสำคัญตัวหนึ่งนะคะของมันสำปะหลังเอ่อก็จะระบาดในช่วงประมาณเดือนครึ่งถึงสามเดือนนะคะก็จะเป็นมันเล็กๆนะคะในช่วงแล้งๆถ้าอย่างสำหรับช่วงนี้ค่ะฤดูฝนแล้วปัญหาการระบาดของไรแดงมันสำปะหลังก็จะลดลงนะคะ ช่วงนี้เราก็จะทำการเก็บเอ่อเก็บตัวอย่างของด้วงเต่าสตีทอรัสได้นะคะ แต่จริงๆอ่ะเราสามารถเก็บได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ด้วงเต่าสตีทอรัส รูปร่างลักษณะตัวเต็มวัยมีสีดำ ลำตัวรูปไข่ เคลื่อนที่เร็ว ชอบปล่อยตัวลงสู่พื้น เพื่อหลบหนีศัตรู ไม่ค่อยบิน ตัวอ่อนมีสีชมพู จุดสีดำบริเวณรูขุมขน สีของตัวอ่อนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังการลอกคราบในแต่ละครั้ง ดักแด้มีลักษณะคล้ายหยดน้ำ การทำลายเหยื่อ ดูดกินของเหลวภายในตัวไรแดง เข้าสู่ลำตัว แล้วพ่นของเหลวบางอย่างกลับมาสู่ไรแดง สำนักงานเกษตรอำเภอขามทะเลสอแจ้งเตือนการระบาดไรแดง และอนุรักษ์ศัตรูธรรมชาติ เช่นด้วงเต่าสตีทอรัส รู้ทันศัตรูพืชกับเกษตรขามสอ เคียงคู่ อยู่ข้าง ไม่อ้างว้างแน่นอน ขอบคุณครับ